กัน นภัทร โพสต์แบบนี้หลังถูกเม้าท์ แฟนๆทักองค์ลงแล้วเตรียมหลบ จากประเด็นร้อนฉ่าเม้าท์สนั่นวงการบันเทิงจากเพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดว่า เมื่อคนเราเลิกกันแล้ว การ move on ไวไม่ใช่เรื่องแปลกเช่นเดียวกับอดีตคนรักคู่หนึ่ง ในขณะที่ฝ่ายหญิงตัดบัวไม่เหลือใย มีหนุ่มใหม่มาจีบไม่ขาดสาย และดูเหมือนว่าชีจะ move on ไม่รอแล้วนะ หลังจากที่ชีเปิดใจ ก็ตะลอนทัวร์กับแก๊งบอยแบนด์ คาดว่าน่าจะกิ๊กกับหนุ่มในกลุ่มเพื่อนนั่นแหละ แต่ฝ่ายพระเอกก็ไม่น้อยหน้าติ่งสงสัยว่าหญิงน่าจะกลับไปหากิ๊กเก่าสมัยละอ่อน ล่าสุดติ่งสงสัยทั้งคู่ไปลั้นลาทะเลด้วยกันแน่ๆ พระเอกลงสตอรี่ ฝ่ายน้องก็มีลงในไอจี เวลาถัดมาภาพเดียวกัน สถานที่เดียวกัน แค่ไม่ได้ถ่ายคู่กันแค่นั้น ดูท่าทางจะ save ตัวเอง เพราะคงกลัวว่าคนจะรู้ว่ามี something กูล่ะงงวกกันไปวกกันมา เพราะน้องนีเก่าแก่ของพระเอกเนี่ย ก็เคยพบปะกับนางเอกตอนพระเอกเป็นพระ เป็นแฟนพระเอกมาก่อนนะ คือถ้าต่างฝ่ายต่างมีใครแล้วจริงๆ เราก็ควรยินดีอะดีกว่ากูที่ไม่มีใครไม่มีเลยปลอห้ามเม้นแซะหรือพาดพิงใครจนเสียหาย อ่านเพื่อความอรรถรส เดากันพอเป็นกระจาย แล้วช่วยชะโงกดูตังในบัญชีด้วย เตือนด้วยความหวังดี กูไม่เกี่ยวนะ แยก ซึ่งหนุ่มคนนี้หลายคนพุ่งเป้าไปที่กัน นภัทรที่เพิ่งเลิกรากับมารี ล่าสุดกัน นภัทรได้โพสต์ภาพเซลฟี่เบะปากมองบน พร้อมแคปชั่นอิโมจิมองบนรัวๆ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามากดไลค์ถูกใจกับสิ่งนี้ แถมต่างบอกว่าเป็นภาพที่เข้าเหตุการณ์ที่เจอได้ดีมากเลยทีเดียว